สวัสดีครับพวกเรา GiakGotTV
ผมแซมครับ
ผมแบงค์ครับ วันนี้พวกเราสองคนครับได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจที่ค่ายพี่สู่น้องครับ โดยเราจะแบ่งกันเป็น สอง ทีมครับ
สองทีมเลยทีเดียวครับสำหรับทีมของผมนะฮะชื่อทีมว่า จี จี ฟ้าเหลือง
และทีมของผมครับ Boy Band Blue ครับวันนี้เราจะทำภารกิจอะไรนั้นต้องไปติดตามพวกเราเลยครับ ครับภารกิจแรกของเราคืออะไรครับคุณแซม
ตามหาน้องๆนะที่มีความสนใจในในในคณะนิเทศศาสตร์นะครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองทีมให้ไปตามหานะครับใครตามหาน้องที่อยากเรียนนิเทศเจอก่อนทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ดูครับสายตาของชโดเป็นไงบ้างตามเลย
บอยแบนด์บลูครับตามมาครับ
อย่าให้พลาดเลยเว้ยต้องทำให้ได้ก่อนมันนะเว้ย
เลยไม่เคยนึงอ่ะใช่แน่ๆไม่พลาดหรอก
นิเทศนะเว้ยนิเทศนะเว้ย
เออไม่เคยพลาดมองอย่างนี้สายตาอย่างนี้ไม่เคยพลาด
จีจีฟ้าเหลือง
หลังจากที่พวกเราวางแผนกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปตามหาเด็กนิเทศไปดูพวกเราตามหากันครับ
เจอแล้วพี่เจอแล้ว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 มามามา
น้องน้องเดี๋ยวนะไม่ทราบว่าอยากเรียนต่อคณะอะไรครับ
อ๋อผมไม่ใช่ ศิษย์ปัจจุบันครับผมศิษย์เก่าแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไปไกลอะไร
บอกเลยว่าผมมองไม่เคยพลาด
คนนี้น่าจะ
การสไตล์แต่งตัวของผมกับพี่องค์ชายขอบ
เซนส์ผมบอกเลยไม่เคยพลาดฮะคนนี้ต้องใช่แน่
ๆหน้าตารูปร่างโอเคนะผมว่า
อ่าเราวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับว่าคนนี้น่าจะอยากเรียนนิเทศนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาอยากเรียนอะไรน้องครับอยากเรียนต่อคณะอะไรครับ
อยากเรียนครู
ไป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 
ใจเย็นไปไหนลูกคนนี้นะเป็นคนที่ผมมองเขาว่าเขาต้องเรียนคณะนิเทศศาสตร์แน่นอน บางคนเนี่ยไม่เสกว่าขาเลยนะไม่เสกว่าขา
ถามเลยถามไม่ใช่ไหม
เรียนชอบเรียนอย่างนี้ชอบเรียนนิเทศหรือเปล่า
รัฐศาสตร์ครับ
โอ้ยนิเทศอย่าเดินแถวบ้านพี่นะอย่าเดินแถวบ้านพี่นะไม่เกินสามเก้าปล่อยหมากัดเลยนะ
หลังจากเอาไปตามหาเมื่อกี้ได้อีกคนนึงครับ คนนี้คาดว่าหน้าตาดีครับ น่าจะอยากเรียนนิเทศแบบค่อนข้างติดอันดับหล่ออันดับต้นๆของโรงเรียนครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
อะไรนะฮะ
วิน
ชื่อวินนะวินอะไรครับวินมอเตอร์ไซค์ปากซอย
อยากเรียนคณะอะไรครับเรียนต่ออะไร
ผม จะเรียน วิทย์กีฬาครับ
วิทย์กีฬา วิทย์กีฬา
ไม่อยากเรียนนิเทศเหรอครับ
ไม่อยาก
ทำไมเหตุผลเหตุผลทำไมครับ
ก็ผมชอบเล่นฟุตบอล
อ๋อ เราไม่ถามจริงนะ เราแบบชอบแบบโซดาหรือว่าเพียว
ผมกินน้ำโค้กครับ
โอ้ยหน้ามึงนี่หน้ามึงนี่สี่สิบชัดๆโอเคโอเคขอบคุณ
มากขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่ก็ไม่ใช่ครับ
เราก็ยังตามหาไม่ได้ฮะ
เอาละครับตอนนี้เจออีกคนหนึ่งแล้วครับ น้องชื่อน้องฝ้ายนะครับหน้าตาสะสะรวยนะครับสวยครับคาดว่าน่าจะเรียนนิเทศครับหลังจากที่ให้ชายขอบไปติดตามมาเดี๋ยวมาดูว่าน้องคนนี้เขาจะเรียนคณะอะไรครับสวัสดีครับน้องฝ้าย
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ น้องฝ้ายนี่อยากเรียนต่อคณะอะไรครับ
คณะพยาบาล
คณะพยาบาล
ผมว่าพี่ไม่ต้องเลือกแหละคุณ
ไม่ได้แก สามคนเลย
ทุกคนเลย
เอางั้นดีกว่าเบอร์โทรไม่ต้องเอาเบอร์ห้องพี่ได้ไหม
ครับก็สรุปว่าน้องฝ้ายไม่อยากเรียนนิเทศครับก็พวกเราก็หาไม่เจอครับอยากเรียนพยาบาลเดี๋ยวมาถามว่าทำไมถึงอยากเรียนพยาบาลครับ
ก็อยากช่วยเหลือผู้คนนะคะเป็นคณะที่ ชอบอะค่ะ
คณะที่ชอบ
อยากดูแลคนป่วยเป็นใจดีเป็นนางฟ้าแม่พระ
แล้วหลักอยากจะ
ว่าผมจะตากฝนไม่สบายแล้วครับ
ครับเดี๋ยวขอบคุณน้องฝ้ายมากครับ
ครับ
ถือว่าเราเราสู้ได้ ผมว่าชนะชนะเกมนี้ชนะ
เรายังไงก็โอ้ยพูด
เราเราพลาดสามฝั่งนู้นอาจจะพลาดแบบหนักกว่าเรา
บอกตรงใครฝั่งนู้นมีใครแซมตัวอ้วนแม่งวิ่งเบาหวานไปขึ้นขึ้นตา
จุดทวงจุดทวงจุดทวงของทีมนะของทีม
วิ่งไปกระดูกเข่าข้อเสื่อมไปตามหาใครเจอ
มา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 
ไม่ใช่เรียนนิเทศเปล่าเรียนนิเทศของครับ
สนใจค่ะ
ใจใช่ไหมใช่แล้วครับ เจอก่อนนะฮะน้องที่เรียนคณะนิเทศก่อนนะครับ
ฝั่งนู้นมีใครแซมตัวอ้วนแม่งวิ่งเบาหวานไปขึ้นขึ้นตาวิ่งไปกระดูกเข่าข้อเสื่อมไปตามหาใครเจอ
แล้วทำไมถึงอยากเรียนนิเทศครับ
อ่าทำไม
หนู ชอบพูดชอบการแสดงชอบอะไรอย่างงี้
มาถูกทางนะฮะดาราในดวงใจมีใครเปล่าดาราในดวงใจครับ
ไม่มีค่ะน่าจะมีพี่แซมในดวงใจ
เป็นอ่าเด็กที่มีรสนิยมในการ ติดตามผลงานของดารานักแสดงชายมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้องป๊อปมากเลยนะครับขอให้น้องป๊อปเจริญเติบโตร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากครับผมเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเจอกันแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนคณะนิเทศนะครับ เจอก่อนคุณแล้วคุณจะตามผมทันไหมนะครับ ผมบอกแล้วบอกแล้วในการสายตาในการมองมองอ่าคนเนี่ยไม่มีใครเกินผมแน่นอนสำหรับคุณแบงค์ครับเป็นไงล่ะแป๊บเดียวผมหาสามารถหาได้เลยนะครับน้องๆเนี่ยที่สนใจในคณะนิเทศศาสตร์แบบแป๊บเดียว หาเลยครับผม
ตาแรกเราอาจจะพลาดนะครับเราอาจจะแพ้เพราะว่าเราอ่อยให้ก่อนครับเราจะไปรอแข่งเกมสองครับชื่อเกมต่อไปเกมที่สองครับกินแหลกแดกสถานครับ
โอ้ยยิ่งเกมนี้ผม รู้จักแซมไหมแซมไหมแซมบุฟเฟ่ฉายาแซมบุฟเฟ่แซมบุฟเฟ่
เดี๋ยวรอดูทีมผมก่อนทีมผมมีดาวรุ่งครับบายชายขอบครับ
โอ้ชายขอบ กินมามากขึ้นเพื่อก็อิ่มแล้วชายขอบเนี่ย
คุณไม่รู้อะไรเดี๋ยวเขาลำไส้ยาว
โอ้ย
ยาวพันรอบนี่
ลำไส้ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่าใครจะแพ้ชนะ เกมนี้
ครับไปดูกันเลยครับ
ครับต่อไปนี้ก็เป็นการแข่งขันกินแหลกแดกสถานนะครับโดยผู้เข้าแข่งขันสองฝ่ายจาก GiakGotTV ก็ เราจะทำการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับของค่าย ด้วยปริมาณที่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้โดยคุณแซมนะครับฝั่งนี้โดยคุณแจ็คนะครับมีเวลาหนึ่งนาทีใครกินเหลือน้อยที่สุดคนนั้นชนะเข้าใจไหมครับโอเคนะครับห้า สี่ สาม สองเริ่มครับ
น้ำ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  เฮ้ย เนื้อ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 
กูไม่ได้อ้วก
สิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉียนเฉียนนิดเดียวยิงเฉียนเฉียนนิดเดียวยิงเฉียนนิดเดียวยิง ลูกทีมกูไปไหนหมด อยากจะร้องไห้มากเลยความรู้สึกเหมือนถูกปล้นชัยชนะ ลูกทีมก็ เชียร์อย่างเต็มที่ สนับสนุนเต็มที่ ช่วยเต็มที่ น้ำแก้วยังไม่มีเลย โอ้โห เอางามเทพเลยป่ะ ดูไม่ไหวยอมรับยอมแพ้ยอมแพ้จริงยอมแพ้
บอยแบนด์บูชนะใสๆ
ครับหลังจากที่แข่งกินแหลกแดกสถานกันเสร็จก็เป็นคุณแซมก็แพ้ไปนะครับทีมฟ้าเหลืองคุณ
ก็เห็นเห็นกันอยู่นะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ค่อนข้างที่จะ ค้างสายตาเลยทีเดียวครับ
คุณจะบอกว่าผมโกงครับ
ก็ไม่รู้ว่า ก็ดูดูกันเอาครับ
เราเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับภารกิจ สองพัน ผ่านไปก็เสมอกันแต้มหนึ่งหนึ่งตอนนี้เหลือภารกิจที่สามครับอันสุดท้ายนี่จะเป็นอันตัดสินแล้วครับ คุณแซมยังแค้นอยู่ครับเขาอยากจะลงชิงชัยใหม่
รอบที่แล้วผมอาจจะแพ้นะฮะสำหรับรอบนี้นะครับไม่ยอมอย่างแน่นอนมีเท่าไหร่ผมจะปล่อยมาให้หมดเลยทีเดียว
เสียงเป็นไร
มีน้ำขิงสักแก้ว เสียงค่อนข้างแหบไปหนึ่งนะครับ
ครับแล้วเตรียมตัวไปพบกับภารกิจที่สามครับชื่อเกมว่า เกียร์ก๊อตคอร์ดแดนครับ
อ่าภารกิจนี้ผมจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาดนะฮะเพราะผมแพ้มาแล้วเกมเมื่อกี้สำหรับเกมต่อไป ต้องชนะแน่นอนครับผม
จะเป็นการแข่งขันเต้นนะครับ Dancing Fighting ขอเสียงปรบมือกับทีม จี จี ฟ้าเหลือง คู่ต่อกรที่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อที่สุดเท่าที่เคยเจอกันมา ขอเสียงปรบมือกับทีม บอยแบนด์บลู มาครับคนที่จะมาร่วมทีมกับ ทีมบอยแบนด์บลูได้แก่ น้องโจ เราไม่ต้องแข่งเต้นนะครับเราไปแข่งว่าใครจะหอมแก้มกันนานที่สุดเอาไหม โอ้โหไอ้ข้า ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีมด้วย อย่าเพิ่งนั่งครับอย่าเพิ่งนั่งนะครับลุกขึ้นมาเสนอหน้าและต่อไปนี้ครับเป็นการตัดสินแล้ว ว่าทีม ขอเสียงปรบมือกับสีเหลืองด้วย และผู้ชนะในศึกครั้งนี้ขอเสียงปรบมือกับบอยแบนด์บลู ครับลุกมาสัมผัสมือนะครับ อ่า สัมผัสมือด้วย นี่ชงให้แล้วเอาเลยตัวนี้ พอบอกพี่จ๋าขึ้นมาจับมือแล้วเออเข้าใจกัน เอาครับนักกีฬาสองทีมครับสัมผัสมือแล้วก็ทำความรู้จักกันนิดนึงครับผมก่อนการพอเป็นพิธีนะครับ อ่าแล้วก็ขอเสียงปรบมือกับพี่ๆของพวกเราด้วยปรบมือ
ครับแล้วก็แข่งดันกันเสร็จแล้วครับ ทีมชนะได้แก่ทีมบอยแบนด์บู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 
ค้างสายตาค้างสายตาการตัดสินมากๆนะครับ
เออต้อง
ชนะด้วยท่าไหนครับชนะท่าไหนขอท่าหน่อยครับขอท่าหน่อย
เออ <laughs> ต้องยอมรับนะครับว่าเอวฝั่งเราดีกว่านะครับ
ใช่ผมยอมรับผมยอมรับผมแพ้ผมยอมรับ
อ่า อ่า
แต่แพ้ยังไงก็โอเคก็ตามดูกันเองนะครับ
ทีมคุณมีอะไรจะพูดกับผมไหมครับคุณแพ้มีอะไรสักหน่อยไหม
ดูปากนะครับ
อ่า <laughs> เดี๋ยวนี้เราชนะพูดด้วยความภูมิใจหน่อย
รู้สึกว่าจะเป็นใบนะครับ
เออครับสำหรับภารกิจที่ได้รับมอบหมายวันนี้นะครับ GiakGotTV ก็ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับพวกเราบอยแบนด์บูแล้วก็จีจีฟ้าเหลืองต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตลอดครับ GiakGotTV เฮ้ขอบคุณครับ วันนี้ได้รับภารกิจมอบหมายให้เราไปทำศึกตามหาเด็กที่อยากจะเข้าเรียนนิเทศองค์บายชายขอบเจ้าจงวางแผนการรบให้หน่อย
แผนการของเราคือคณะนิเทศเราอยู่ตรงจุดนี้เราจะผ่านทางคณะนิติ หรือว่าจะผ่านทางคณะเกษตรศาสตร์ผ่านว่าอย่างไรหรือ องค์วัด
ผมว่า เราตีฝ่าวงล้อม
ตีฝ่าวงล้อม
อืม
ทางเกษตร
บุกเข้าข้างหลังทางเกษตร
แทงข้างหลัง
สบายเลย
เราไปชิดหน้า แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง
แล้วเด็กนิเทศอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
พอเจอเด็กนิเทศเสร็จเราทำยังไงต่อ
แทงข้างหลัง
เสียงตอนแทงหน่อย <laughs> ท่านเยี่ยมมากไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
องค์บายขอบควรจะปลุกระดมเอ่อ
เป็นการเรียกขวัญกำลังใจ
ของใจก่อนที่บุกเข้าข้าศึก
พวกเราสู้
<laughs> สู้สู้สู้ไปสู้สู้ไปด้วยกันสู้สู้